ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ
الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. أحمده سبحانه ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المؤمنون، اتقوا الله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. ศรัทธาชนพี่น้องผู้อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ก่อนอื่นต้องชูกรสำนึกขอบคุณในเนียมัตความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงโปรดประทานให้เรานั้นมีสุขภาพ มีเสียหาที่แข็งแรง เพื่อประกอบอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแต่ละสัปดาห์ ฉะนั้นในคุตบะห์ในวันนี้จะพูดถึงอามัลการประพฤติปฏิบัติที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงรัก อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงเพิ่มพูนผลบุญให้กับเรา ให้เรานั้นมีกำไรในการดำเนินชีวิตในวิถีชีวิตประจำวันตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเรานั้นจะไม่เป็นผู้ที่ขาดทุนในวันนี้และก็วันอาคิเราะห์ในวันข้างหน้า ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในโองการหนึ่ง อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอ้มวลผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอ้มวลผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย ลาตุลฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอย่าท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้ให้ทรัพย์สิน ลูกหลาน ทำให้เรานั้นเพลิดเพลินจนที่เรานั้น ไม่สามารถ ที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาได้ วันนี้เราต้องฉุกคิดแล้วว่าการที่เรามีทรัพย์ การที่เรามีลูกหลานนั้นมันทำให้เรานั้นเพลิดเพลินหรือเปล่า ทำให้เรานั้นหันเหจากอัลลอฮฺตะอาลาหรือเปล่า บางครั้ง ทรัพย์ของเรามีมาก เราก็ยุ่งอยู่กับธุรกิจการงานของเราจนเราไม่มีเวลาที่จะละหมาด และบางครั้ง ลูกหลานของเรานั้นทำให้เราเพลิดเพลินเราส่งเขาเรียน เราส่งเขาไปทำหน้าที่กิจการงานต่างๆนั้นบางทีเราลืมนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลา ในเรื่องของการละหมาดก็ดีเรื่องของซะกาตเรื่องของการถือศีลอด อัลลอฮฺตะอาลาถึงเน้นย้ำเราอยู่ตลอดเวลาว่า ลาตุลฮิกุมอย่าได้เพลิดเพลิน บางครั้งเรามีเราก็เพลินไปกับการเที่ยวการกินการดื่มการละเล่นอะไรกันแล้วแต่ มันทำให้เรานั้น หลงลืม เพิกเฉยต่อการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลา เราสังเกตตัวเราวันนี้เราบาตครบไหม วันนี้อามาลอิบาดัตที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้เป็นฟัรดูเป็นวาญิบเราประพฤติปฏิบัติครบไหม วะมัยยะฟอัลซาลิก ใครกระทำดังกล่าว นั่นก็หมายความว่าเพลินไปกับทรัพย์ที่มี เพลินไปกับลูกกับหลานจนหลงลืมและเลย ต่อการนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเช่นละหมาดฟัรดูหรือละหมาดสุนัตต่างๆฟาอุลาอิกะฮุมุลคอซิรุน มันทำให้พวกท่านนั้นขาดทุนจริงนะ นี่คืออามันที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงใช้เราและอัลลอฮฺตะอาลารักมากว่าวันนี้เราอัลฮัมดุลิลลาห์สุขภาพเราแข็งแรงดี เรามีริสกีเราสามารถที่จะประกอบงานเราสามารถที่จะทำอะไรได้เราต้องรีบทำ เราต้องเอาโอกาสที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรามีลมหายใจหรือมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ให้เรารีบรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการซิกรุลลอฮ์การอ่านอัลกุรอานหรือการละหมาดต่างๆทำให้เรานั้นมันจิตใจนั้นสงบมุ่งมั่นอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลา และเราก็จะไม่ขาดทุนในวันกิยามะห์ ครั้งหนึ่ง ท่านพี่น้องมวลผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านอิบนุอุมัร ได้กล่าวเอาไว้ ท่านอิบนุอุมัรนี่เป็นคนที่ มั่งคั่งในยุคของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอิบนุอุมัรได้ มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเมื่อมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเห็นอิบนุอุมัรนั้นกำลังขมักเขม้นกับงานการเหลือเกิน ทำงานจนไม่มีเวลาที่จะ รำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา เราหลายๆคนคงไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อทำงานแล้วได้เวลาต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาซิกรถึงอัลลอฮ์ตะอาลา นบีเห็นอิบนุอุมัร ท่านอิบนุอุมัรบอกว่าท่านนบีเนี่ย ความที่ห่วงเนี่ยนบีเอามือทั้งสองของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาจับที่หัวบ่าของอิบนุอุมัร อุมัรเล่าอย่างนั้นเลย เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามือมาจับที่หัวบ่าของอิบนุอุมัรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลูทรงกล่าวว่า กุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบุน ท่านจงอยู่ในดุนยาเหมือนคนแปลกหน้า วันนี้เราไม่ต้องแปลกใจไม่ต้อง เสียใจ ถ้าวันนี้อามันอิบาดะห์เราอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น เรามาละหมาดวันศุกร์เรามาละหมาดจะมาร่วมกันที่มัสยิด แต่คนอื่นเขายังเพลินอยู่ยังเที่ยวยังเล่นยังสนุกอยู่กับมือถือหรืออะไรกันแล้วแต่เราไม่ต้องเสียใจเพราะนบีขนาดอิบนุอุมัรเนี่ยนบีบอกว่าอยู่ดุนยาเหมือนคนแปลกหน้าวันนี้มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปอยู่กันชั่วครู่ชั่วคราว เอาอาบิรุซาบีเลนหรือคนที่เดินทางผ่านมา วันนี้มัสยิด muhajirin มันก็เปรียบเสมือนอย่างนั้น มาไม่ได้อยู่ตลอดกาลมาละหมาดเสร็จแล้วก็ไปมาละหมาดเสร็จแล้วก็ไปเรียกอาบิรุซาบีน เดินทางผ่านกันไป นี่คือความรักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่ออิบนุอุมัรและก็บรรดาอุมมะฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขณะนั้น ท่านอิบนุอุมัรได้กล่าวต่อว่า ยารอซูลุลลอฮ์ อิซาอัศบะฮตะฟะลาตันตะซิรินมะซา เมื่อถึงยามเช้าอย่ารอเย็น อามานอิบาดะห์ใดที่เราสามารถที่จะทำได้ในเวลานั้นๆเนี่ย ให้เรารีบกระทำโดยไม่ประวิงเวลา เพราะอัลลอฮ์เอาลงนรกมาแล้วคนที่ประวิงเวลาในเรื่องอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงสั่งใช้ ในสุเราะห์อัลมาอูน ฟะวัยลุลลิลมุศอลลีน หายนะจะเกิดกับคนที่ละหมาด อัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมซาฮูนเมื่อได้เวลาละหมาดแล้วก็เพิกเฉย อัลลอฮ์ใช้แล้วยังไม่รีบยังไม่ทำปล่อยหมดเวลา นี่หายนะมันเกิดมาแล้วในยุคของนั้น ฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาเช้าตื่นมาแล้ว อย่าไปรอเดี๋ยวเย็นค่อยเอาใหม่ เย็นค่อยเริ่มโอกาสมาแล้วอย่าปล่อย เราจะไม่ขาดทุน และ อิบนุอุมัรยังกล่าวต่อว่าวะอิซาอัมไซตาฟะลาตันตะซิศศอบะห์ เมื่อถึงยามเย็น ยามบ่ายเนี่ยก็อย่ารอว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ อัลลอฮฺตาลาใช้อะไรเราอยากใกล้ชิดอัลลอฮฺตาลาให้เรารีบเรามีโอกาสในตอนนี้สุขภาพเราดีเพราะในยุคปัจจุบันอาคิรซามานอัลลอฮฺจะยัรฮัมเราเมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะกลับมาเพียงเสี้ยววินาทีหรือใน หะดีษของท่านนบีมุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าขอมาละหมาดเพียงแค่2 รอกอัตยังไม่มีโอกาสเลย เพราะเมื่ออัลลอฮฺยัรฮัมเก็บไปแล้ว และท่านอิบนุอุมัรยังกล่าวว่าวะคุสมินเซียฮะติกะลิมารดิกะ วันนี้เราสุขภาพแข็งแรงให้เรารีบเร่งฉวยโอกาสทำอามัลอิบาดะห์เพื่อวันหนึ่งเราจะเจ็บไข้ได้ป่วย ใครสามารถที่จะประกันตัวเองได้ว่าวันนี้ฉันจะไม่ป่วย วันนี้ฉันยังแข็งแรงอยู่ บอกไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยมีโอกาสต้องรีบวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ ผมมาพบกับบรรดาพี่น้องชาวmuhajirinเนี่ยหลายคนลางานมา หลายคนพักจากงานพักเที่ยงมาก็มาร่วมกันตรงนี้มาละหมาดญะมาอะห์จุมอะห์ร่วมกัน ในทุกๆสัปดาห์ในทุกๆศุกร์นี่คืออามันที่เรารีบเร่งเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา เราก็ได้รับชัยชนะเราจะไม่ขาดทุนในวันกิยามะห์ ว่ามินฮายาติกะลีเมาติกะ รอวาฮุลบุคอรีเอากามากอน และให้รีบเร่งฉวยโอกาสทำอามัลอิบาดะห์ตอนที่เรานั้นยังมีชีวิตอยู่ เพื่อวันหนึ่งเราจะต้องตายกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลา ฉะนั้นเราสังเกตว่าในดุนยาตอนนี้มันสั้น ฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสเราคิดแล้วทำเลย เราคิดแล้วทำเลย เมื่อสักครู่เราก็ได้ยินประกาศว่า คือขอดุอาให้กับอดุลกอฟูรที่บริจาคแอร์มา เพื่อเป็นสิ่งที่เขานั้นได้เป็นกุศลผลบุญในการที่เขาได้บริจาคนี่คือ เมื่อเขามีชีวิตอยู่หรือเขายังอยู่เนี่ยเขาทำไว้แล้ว ทำลิลลาฮิตะอาลาไว้แล้วเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่ขาดทุน ทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์วันนี้เราตื่นมาเราละหมาดซุบฮ์2 รอกอัตในช่วงเวลาตี 4:30 ช่วงเวลาตี 5เราก่อนจะออกไปทำงานทำการช่วงเวลาเที่ยงเราก็พักมาละหมาดซุฮรี อัสซัรเรากลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวเราจะมาอ่านนำลูกนำภรรยาเราละหมาดอยู่ที่บ้าน มักริบอิชาเราอยู่ที่บ้านชีวิตเราจะไม่ขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอินนัลอินซานะละฟีคุส อินนัลอินซานะละฟีคุสมนุษย์ขาดทุนเสมอ คนที่ว่าเป็นนักธุรกิจรวยร้อยล้านพันล้านก็ยังขาดทุน แต่วันนี้ ถ้าเราปฏิบัติตามที่อัลลอฮฺตะอาลาใช้ ผมมั่นใจว่าพี่น้องไม่ขาดทุนมีแต่รวยกับรวย คนที่ไม่ขาดทุนอิลลัลลซีนาอามานุวะอัมิลุศศอลิฮัตคนที่อีมานต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ตาลาใช้วันนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กะลิมอลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มันอยู่ในใจแล้ว อัลลอฮ์ตาลาใช้เราไม่กี่เรื่อง เราสังเกตไหมครับว่าอัลลอฮ์ตาลาใช้เราไม่กี่เรื่องแต่เวลาเราขออัลลอฮ์ตาลาเลยเราขอบานเลย แล้วเราจะรีบเลยนะจะให้อัลลอฮ์ตอบรับในดุอาเรานั้นๆเลย ฉะนั้นวันนี้เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตาลาแล้วในประการแรกเราจะได้รับชัยชนะสองวะอามิลุศอลิฮัตประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี ประเทศชาติจะเป็นยังไงเขาจะโกงเขาจะใต้โต๊ะเขาจะอะไรกันแล้วแต่หรือเงินดิจิตอลจะเข้าไม่เข้าเราไม่ต้องสนอามัลอิบาดะห์ใดกันแล้วแต่ถ้าเรามั่นใจยะกินทำด้วยความดีทำด้วยอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ตาลาเราจะมีกำไรทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ประการที่สามวะตะวาเซาบิลฮัก อะไรที่เป็นคุณธรรมสัจธรรมความดีเราพยายามบอก พยายามเตือนกันวันนี้ลูกหลานเราอ่านกุรอานไม่ได้เราสอนเราบอกเขาไหมหรือส่งมาเรียนไหม วันนี้ภรรยาเราลูกเราเล่นมือถือหรือเปล่าอ่านกุรอานหรือเปล่า ละหมาดหรือเปล่าเราต้องเตือนเขาในเรื่องของคุณธรรมและสุดท้ายวะตะวาเซาบิซซับคนที่ประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาอาคิเราะห์ต้อง หมั่นอดทน ความซอบัรนี่แหละเป็นตัวจบของชีวิตของดุนยาของเราวันนี้ถ้าเราซอบัรมีความอดทนในการประพฤติปฏิบัติอามาลอิบาดะห์ตื่นมาเราอดทนเพื่ออัลลอฮฺตาลาเราอดทนในการที่จะ มาทำอามาลอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นละหมาดญะมาอะห์ละหมาดศุกร์เราได้รับความซอบัรเราเตือนกันฉะนั้นอยากจะฝากพี่น้องเอาไว้ว่าทุกชีวิต ในดุนยา จะรุ่นไหนก็แล้วแต่อัลลอฮฺตาลาย่อมทดสอบเรา วันนี้เราต้องน้อมรับในบาลาในการทดสอบของอัลลอฮฺตาลาถ้าเรามีความซอบัรเราประพฤติอามาลอิบาดะห์ที่เป็นคุณธรรมความดีต่างๆเราก็จะไม่ขาดทุนในดุนยาและในวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์จะตอบแทนสิ่งที่ดีกว่านั่นก็คือสวงสวรรค์อันนิรันดร์กาลฉะนั้นฝากพี่น้องเอาไว้ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ให้เรารีบเร่งอย่าประวิงเวลาอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปโดยที่เราไม่ได้รำลึกนึกถึงอัลลอฮ์ตาลาเลยนะครับเพื่อเป็นอิบาดะห์ของเราแต่ละคนนั้นอัลลอฮ์ย่อมทดสอบให้เราผ่านพ้นไปให้ได้ให้เรานั้นมีความซอบัรในอามานอิบาดะห์ทุกอิบาดะห์และอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ฝากเอาไว้ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله. الحمد لله الذي كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المؤمنون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأخرانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.